ดานลมคือสิ่งที่เกิดจากอาการท้องผูกเป็นพิษค่ะ ซึ่งเมื่อไม่ถ่ายท้องผูกนานๆ ก็ทำให้สารเสียตกค้างในร่างกายเกิดเป็นพิษขึ้นมาได้ ดานลมเกิดจากการที่เมื่อไม่ขับถ่ายมาเป็นเวลานาน เช่น สี่ห้า วันแล้วจึงจะถ่ายหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือทำให้เกิดดานลมได้เช่นกัน อาการก็คือจะถ่ายเป็นแข็ง บางคนก็จะเรียกว่าหัวกระสุน ก็คือว่าช่วงต้นที่ขับถ่ายออกมาเนี่ยค่ะมันจะแข็งมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกมาได้โดยง่าย หรือบางทีเนี่ยพอถ่ายออกมาเนี่ยนะคะมาบาดปลายทวารทำให้มีโอกาสที่จะเลือดออกอักเสบ เพราะว่าเกิดความระคายเคืองหรือเกิดแผลก็ได้เช่นกัน เนื่องจากมันแข็ง แล้วก็บางคนก็จะถ่ายออกมาเป็นก้อนๆเป็นกลมๆเราเรียกว่าขี้แพะขี้กระต่าย หรือที่เรียกกันว่าพรรดึกจริงๆการที่เราเรียกรวมๆกันนะคะเราก็อาจจะสับสนได้เช่นกันว่าดานลมเนี่ยจริงๆมันคือลมที่เกิดขึ้นจากของเสียที่ตกค้างภายในร่างกาย แล้วก็เกิดเป็นพิษขึ้นภายในร่างกาย ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดและการปรับพฤติกรรมค่ะก็คือว่าสาเหตุมันเกิดจากการที่เราทานอาหารที่มีไขมันสูงที่เราเรียกกันว่าอาหารขยะ คือชอบทานอาหารมันๆทานผักผลไม้น้อย เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ดื่มน้ำน้อย นอนดึก ถ่ายไม่เป็นเวลา ไม่ชอบเคลื่อนไหวร่างกาย มีภาวะเครียดและวิตกกังวล รวมถึงมีอาการของโรคบางโรค เช่น โรคลำไส้อุดตันเป็นต้น ซึ่งสาเหตุต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้การขับถ่ายอุจจาระเนี่ยออกมาเนี่ยได้ไม่หมด พอขับถ่ายไม่หมด มันเกิดการคั่งของอุจจาระอยู่ข้างในของเสียพิษอยู่ข้างใน มันก็เกิดเป็นลม เกิดเป็นแก๊สที่เกิดจากอุจจาระนั่นแหละค่ะก็ทำให้เรามีลมในช่องท้องเยอะ ทำให้มีอาการอืดจุกแน่น อาการต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถที่จะแก้ตามเหตุและปัจจัยตามที่บอก เช่น ถ้ามาจากนอนดึกเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดดื่มน้ำน้อย เราก็แก้ไปตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทานยา แต่ถ้ามันเป็นมากๆแล้ว ถึงจะค่อยมาดูแลกันถึงเวลานั้น ถ้าไม่ทานยาก็ไม่หายแล้ว เราก็คือจะต้องมาหาวิธีว่าทำยังไงมันถึงจะรู้ของเสียออกมาได้นอกจากนั้นก็ต้องจัดการกับลมที่ตกค้างอยู่ในร่างกายอยู่ในช่องท้องนั้น แล้วก็มาใช้วิธีหัตถการทางด้านแพทย์แผนไทยก็ได้นะคะ ที่เราเรียกกันว่าโกยท้อง และหรือใช้วิธีการที่เราเรียกกันว่าเผายาตามหลักการแพทย์แผนไทยก็ได้ วิธีการต่างๆเหล่านี้นะคะ คุณสามารถปรึกษาได้กับแพทย์แผนไทย ซึ่งจะให้คำแนะนำแล้วก็สามารถที่จะดูแลคุณด้วยหัตถการได้ด้วยนอกจากนั้นคุณก็สามารถที่จะดูแลด้วยการปรับพฤติกรรม ซึ่งก็จะช่วยให้หายอย่างยั่งยืน ปัญหาระบบขับถ่ายที่มีดานลมก็จะจบลงค่ะ ไม่ต้องให้เขาพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นต่อไป สาระดีๆแบบนี้ค่ะจะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ เพียงแค่คุณกดถูกใจแล้วก็ติดตามเอาไว้ค่ะ และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่นะคะ และถ้าหากคุณต้องการที่จะปรึกษาก็แอดไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้นี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้คำแนะนำที่เหมาะสม อย่าเพิ่งไปซื้อยามาทานเองนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ยาที่ไม่ตรงกับอาการที่คุณเป็นอยู่ก็ได้ และเราพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ